การมีชีวิตที่มีความสุขและมีสุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญในวัยสูงอายุ แต่หลายคนมักมองข้ามความสำคัญของเรื่องเพศในช่วงนี้ เรามักจะเชื่อว่าความต้องการทางเพศจะลดน้อยลงเมื่อเราอายุมากขึ้น แต่จริงๆ แล้ว ความต้องการและความสุขทางเพศยังคงมีอยู่ และอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การพูดคุยกับคู่ของคุณเกี่ยวกับความต้องการทางเพศเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ต้องกลัวที่จะเปิดใจ เพราะการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่ควรสนุกด้วยกัน ไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำให้เกิดความเครียดหรือความกังวล นอกจากนี้ การสำรวจประสบการณ์ใหม่ๆ อย่างการเข้าร่วมทัวร์เซ็กส์ หรือการลองทำกิจกรรมใหม่ๆ อาจเพิ่มความตื่นเต้นและสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การดูแลตัวเองให้ดี ด้วยการออกกำลังกายและกินอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อสร้างความมั่นใจในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างไหน การมีเพศสัมพันธ์ไม่จำเป็นต้องจบลงที่การถึงจุดสุดยอด แต่สามารถเป็นประสบการณ์ที่มีความหมายมากขึ้น เมื่อเรามุ่งเน้นไปที่ความรู้สึกดีๆ และการเชื่อมโยงกับคู่ของเรา การมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนสำคัญของชีวิต และมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงอายุของเรา เมื่อเราอายุมากขึ้นความต้องการ และความสนใจในเรื่องนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดี หากอย่างใดอย่างหนึ่ง มันอาจทำให้เรามีประสบการณ์ทางเพศที่เติมเต็มมากยิ่งขึ้น เราต้องการให้คุณรู้สึกอิสระในการสำรวจวิธีต่างๆ ที่ผู้สูงอายุสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตทางเพศ และหวังว่าคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถทำเช่นนั้นได้ ถึงเวลาแล้วที่เราจะยึดคืนความควบคุมในชีวิตเพศของเรา เพราะอายุไม่ใช่อุปสรรค เมื่อพูดถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ในตอนนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการที่จะทำให้มีเพศสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เมื่อเราเติบโตขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ ดังนั้นมาดูคำแนะนำที่สามารถช่วยให้คุณมีชีวิตเพศที่น่าพอใจ และเติมเต็มมากยิ่งขึ้นในวัยนี้กันเถอะ การดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ไม่ว่าจะมีขนาดหรือรูปทรงอย่างไร การสื่อสารกับคู่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเปิดเผย ก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่ากลัวที่จะพูดคุย เพราะการมีเพศสัมพันธ์ควรเป็นเรื่องที่สนุกสนานร่วมกัน นอกจากนี้ การสำรวจสิ่งใหม่ๆ เช่น ทริปที่เกี่ยวกับเรื่องเพศ หรือการลองทำในแบบที่ไม่ต้องจบที่การถึงจุดสุดยอด ก็สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมีสีสันมากขึ้น การมองเห็นเรื่องเพศในมุมมองใหม่ และการเชื่อมต่อกับคู่ของคุณในแบบที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จะช่วยให้คุณทั้งคู่มีความสุขมากขึ้นในชีวิตทางเพศ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศและผู้สูงอายุก็มีอยู่มากมาย เช่น ความเชื่อที่ว่าเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว หรือผู้สูงอายุไม่สามารถมีชีวิตทางเพศที่เติมเต็มได้ ซึ่งจริงๆ แล้วไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุในการมีเพศสัมพันธ์ ทุกคนสามารถสนุกกับความใกล้ชิดทางกายได้ในทุกช่วงชีวิต ดังนั้นขอให้คุณเปิดใจและใช้ชีวิตทางเพศอย่างมีความ การมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเรา แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น ความต้องการและความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้อาจเปลี่ยนแปลงไป สังคมมักมีความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับเรื่องเพศในผู้สูงอายุ ซึ่งทำให้หลายคนรู้สึกอายหรือไม่กล้าที่จะแสดงออกถึงความต้องการของตนในด้านนี้ ผู้สูงอายุหลายคนอาจรู้สึกว่าการมีเพศสัมพันธ์ไม่สำคัญอีกต่อไป หรือคิดว่าตนเองไม่สามารถมีความสุขในเรื่องนี้ได้อีกต่อไป ความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่ผิด เพราะความสุขและความใกล้ชิดทางกายภาพสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงวัย การดูแลสุขภาพทางกาย และการพูดคุยกับคู่รักเกี่ยวกับเรื่องเพศเป็นสิ่งที่สำคัญมาก การออกกำลังกาย และการรับประทานอาหารที่ดี สามารถช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในร่างกายของคุณ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงตามวัย แต่การมีเพศสัมพันธ์ก็ยังสามารถทำให้คุณรู้สึกดี และเชื่อมโยงกับคู่ของคุณได้ การสำรวจและทดลองทำสิ่งใหม่ๆ ในเรื่องเพศก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เช่น การมีเซ็กส์แบบเซนซวน ซึ่งอาจไม่ต้องจบลงด้วยการถึงจุดสุดยอด แต่เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความเชื่อผิดๆที่ว่า ผู้สูงอายุไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ หรือคิดว่าหากมีปัญหาทางร่างกาย เช่น การใช้วีลแชร์ จะไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ ซึ่งในความเป็นจริง มีเทคนิค และอุปกรณ์ที่สามารถช่วยให้คุณยังคงมีความสุขในด้านนี้ได้ ความเชื่อที่ว่าผู้สูงอายุไม่ต้องการการป้องกันจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง เนื่องจากผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อโรคเหล่านี้สูงขึ้น การให้ความรู้และการป้องกันจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาว ท้ายที่สุด การมีเพศสัมพันธ์ในวัยผู้สูงอายุไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องอาย หรือถูกมองว่าไม่สำคัญ แต่เป็นโอกาสที่เราจะได้แสดงออกถึงความรักและความใกล้ชิดระหว่างกัน การเปิดใจพูดคุยและการดูแลสุขภาพของเราจะทำให้เราสามารถมีชีวิตทางเพศที่มีความสุขและเต็มไปด้วยความหมายได้ในทุกช่วงวัย ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเราเกี่ยวกับเรื่องเพศในผู้สูงอายุ และยอมรับว่าความสุขในเรื่องนี้ยังคงสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตาม การมีเพศสัมพันธ์นั้นเป็นส่วนสำคัญของชีวิต และมันก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อคุณอายุมากขึ้น ความต้องการของคุณอาจเปลี่ยนไป แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดี อันที่จริง มันอาจทำให้คุณมีประสบการณ์ทางเพศที่เติมเต็มมากยิ่งขึ้น เราต้องการให้คุณรู้สึกอิสระในการสำรวจวิธีการต่างๆที่ผู้สูงอายุสามารถเพลิดเพลินกับชีวิตทางเพศของตนได้ และหวังว่าคำแนะนำเหล่านี้จะช่วยให้คุณทำเช่นนั้นได้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตทางเพศของตัวเอง เพราะอายุไม่ใช่อุปสรรคเมื่อพูดถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ในบทความนี้เราจะพูดถึงวิธีการที่จะมีเพศสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้นเมื่อคุณมีอายุมากขึ้น อันดับแรก การดูแลตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจเกี่ยวกับร่างกายของคุณ ไม่ว่าในขนาดหรือรูปร่างใดๆ อันดับที่ 2 คือการพูดคุยกับคู่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเปิดเผย และไม่ต้องกลัวในสิ่งที่พวกเขาจะคิด เพศควรเป็นสิ่งที่เพลิดเพลินร่วมกัน อย่าให้มันกลายเป็นแหล่งความเครียด หรือทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจ อันดับที่ 3 คือการสำรวจการเดินทางทางเพศ ซึ่งเป็นวิธีการใหม่ๆ ที่จะเพิ่มระดับความตื่นเต้นในชีวิตทางเพศ อันดับที่ 4 ลองทำเซ็กส์ในแบบที่มีความรู้สึก เพราะเซ็กส์ไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการมีอารมณ์ถึงจุดสุดยอด หลายคนพบว่าเซ็กส์มีความหมายมากขึ้น เมื่อมันเกี่ยวกับการรู้สึกดีและเชื่อมต่อกับคู่ของคุณ อันดับที่ 5 เซ็กส์ไม่ใช่แค่เรื่องของเซ็กส์มันยังเป็นโอกาสที่ดีในการกลับมาสานสัมพันธ์กับคู่ของคุณ และเพลิดเพลินกับช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกัน อันดับที่ 6 คำแนะนำที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้สูงอายุ คือไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือชีวิตทางเพศของคุณ จำไว้ว่าความสุขและการดูแลความต้องการของตัวคุณเอง คือสิ่งสำคัญที่สุด มีความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเพศและผู้สูงอายุที่ต้องเปลี่ยนแปลง เช่น ความเชื่อที่ว่าเพศเป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวเท่านั้น ซึ่งจริงๆ แล้วไม่มีขีดจำกัดอายุเมื่อพูดถึงความใกล้ชิดทางเพศ หรือความเชื่อที่ว่าคุณไม่สามารถมีเซ็กส์ได้ หากคุณมีความพิการหรืออยู่ในรถเข็น ความเชื่อนี้เกิดจากการที่มองว่าผู้ที่มีความพิการมีขีดจำกัดในความสามารถทางกายภาพ แต่ความจริงคือ คุณอาจต้องปรับเปลี่ยนท่าทาง หรือใช้เครื่องมือช่วย เช่น วัตถุสั่นสะเทือน หรือของเล่นสำหรับกระตุ้นทางเพศ แต่ก็ยังมีหลายวิธีที่คุณสามารถสนุกสนานได้ อีกทั้งยังมีความเชื่อที่ว่าผู้ที่มีอายุมากกว่า 60 ปีนั้นแก่เกินไปที่จะเพลิดเพลินกับเซ็กส์ แต่ความจริงคือ การมีเพศสัมพันธ์ในปีทอง มีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพ เช่น ลดความเสี่ยงต่อโรค หัวใจความสุขที่ดีขึ้น และคุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีความเชื่อที่ว่าผู้สูงอายุไม่ต้องการป้องกันจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ซึ่งจริงๆ แล้ว ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงสูงต่อโรคเหล่านี้ รวมถึงโรคเอดส์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีการศึกษาที่พบว่า 1 ใน 4 ของผู้ที่มีอายุมากกว่า 50 ปี มีเชื้อไวรัสเริมที่อวัยวะเพศ สุดท้ายนี้เพศเป็นส่วนสำคัญของชีวิต แต่สังคมของเราได้สร้างความเชื่อผิดๆมากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับผู้สูงอายุ ความจริงก็คือ เพศนั้นเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ และนั่นเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ คุณสามารถเพลิดเพลินกับเซ็กส์ที่ยอดเยี่ยมในทุกช่วงอายุของคุณได้ ด้วยความรู้และทัศนคติที่ถูกต้อง หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่กล่าวถึงในที่นี้ เราขอให้คุณไม่ลังเลที่จะติดต่อเรา เพราะยังมีวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตทางเพศที่ดียิ่งขึ้น แม้จะมีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศก็ตาม ท้ายที่สุด ขอให้คุณมีวันที่ดีและสุขภาพที่ดีไปพร้อมกัน การมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนสำคัญของชีวิต และมันก็เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เมื่อเราอายุมากขึ้น ความต้องการของเราก็อาจเปลี่ยนไป แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดี อันที่จริง มันอาจนำไปสู่ประสบการณ์ที่เติมเต็มมากยิ่งขึ้น การดูแลสุขภาพของตัวเอง เช่น การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารที่ดี จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในร่างกายของคุณ ไม่ว่าจะมีขนาดหรือรูปร่างอย่างไร การพูดคุยกับคู่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเปิดเผย ก็เป็นสิ่งสำคัญ อย่ากลัวในสิ่งที่พวกเขาอาจคิด เพราะการมีเพศสัมพันธ์ควรเป็นเรื่องที่สนุกสนานร่วมกัน การสำรวจความรู้สึกทางเพศในรูปแบบใหม่ๆ เช่น การลองท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องกับเซ็กส์อาจเพิ่มความตื่นเต้นให้กับชีวิตทางเพศของคุณได้ นอกจากนี้ คุณอาจลองสัมผัสถึงความรู้สึกที่ดี ผ่านการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นต้องจบลงด้วยการถึงจุดสุดยอด หลายคนพบว่าการมีเพศสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้นนั้น อยู่ที่การเชื่อมโยงกับคู่ของคุณ ไม่ใช่แค่เรื่องของการถึงจุดสุดยอดเท่านั้น การมีเพศสัมพันธ์ยังเป็นโอกาสดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่แนบแน่น และเพลิดเพลินกับช่วงเวลาอันใกล้ชิดกัน แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เกิดขึ้นในชีวิตทางเพศของคุณ อย่าลืมว่าการมีเพศสัมพันธ์คือ การมีความสุข และดูแลความต้องการของตัวเองให้ดี การเข้าใจและยอมรับความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ จะช่วยให้คุณมีประสบการณ์ที่ดีขึ้นในทุกช่วงวัย มีหลายมายาคติที่เกี่ยวกับเรื่องเพศในผู้สูงอายุที่ควรเปลี่ยนแปลง เช่นความเชื่อที่ว่าการมีเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนหนุ่มสาวเท่านั้น ความจริงแล้วไม่มีอายุตายตัวเมื่อพูดถึงความใกล้ชิดทางกายภาพ นอกจากนี้ยังมีความเข้าใจผิดว่าผู้ที่มีความพิการหรือใช้รถเข็นไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ ซึ่งจริงๆแล้ว คุณอาจต้องปรับเปลี่ยนท่าทาง หรือใช้เครื่องมือช่วย เช่น วัสดุที่ช่วยในความรู้สึกทางเพศ แต่ก็ยังมีหลายวิธีที่สามารถสัมผัสความสุขได้ แม้จะมีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหว การมีเพศสัมพันธ์ในวัยเกิน 60 ปีนั้นมีประโยชน์มากมาย เช่น การลดความเสี่ยงต่อโรค หัวใจ ความสุขที่ดีขึ้น และการนอนหลับที่ดีขึ้น ความเชื่อที่ว่าผู้สูงอายุไม่ต้องการการป้องกันจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และ HIV เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิด การศึกษาล่าสุดแสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุมีความเสี่ยงสูงต่อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และ HIV ดังนั้น ผู้สูงอายุจึงควรให้ความสำคัญกับการป้องกันเพื่อรักษาสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี การมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตและในสังคมของเราได้สร้างมายาคติหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับผู้สูงอายุความจริงคือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเราอายุมากขึ้น และนั่นก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดี เพราะคุณยังสามารถสนุกกับการมีเพศสัมพันธ์ได้ในทุกช่วงอายุด้วยความรู้และทัศนคติที่ถูกต้อง ถ้าคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่าลังเลที่จะติดต่อสอบถาม เพราะที่นี่มีคำแนะนำที่ดีสำหรับการดูแลสุขภาพและชีวิตทางเพศของคุณในวัยสูงอายุ การมีเซ็กซ์เป็นส่วนสำคัญของชีวิต และมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา เมื่อเราอายุมากขึ้น ความต้องการของเราอาจเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย แต่สิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องร้ายแรง หากคุณเข้าใจและปรับตัว มันอาจนำไปสู่ความสุขที่มากขึ้นในการมีเซ็กส์ สิ่งที่สำคัญคือการเริ่มดูแลตัวเองอย่างจริงจัง การออกกำลังกายเป็นประจำและการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในร่างกายของคุณ ไม่ว่าคุณจะมีรูปร่างหรือขนาดใด การมีสุขภาพที่ดีช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง การสื่อสารกับคู่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องเซ็กส์ก็สำคัญมาก ควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา อย่ากลัวว่าคู่ของคุณจะคิดอย่างไร เซ็กส์ควรเป็นสิ่งที่คุณทั้งคู่สนุกสนานร่วมกัน ไม่ใช่ความเครียด หรือทำให้คุณรู้สึกอับอาย การสำรวจรูปแบบใหม่ๆ ในการมีเซ็กส์ เช่น การไปทัวร์เซ็กส์อาจเพิ่มระดับความตื่นเต้นในชีวิตเซ็กส์ของคุณ การเปลี่ยนสถานที่หรือบรรยากาศ สามารถทำให้ความสัมพันธ์ของคุณสดใหม่และน่าสนใจมากขึ้น ลองทำเซ็กส์ที่เน้นความรู้สึกแทนการมุ่งหวังไปที่การถึงจุดสุดยอด หลายคนพบว่าการมีเซ็กส์ที่มุ่งเน้นความรู้สึกดี และการเชื่อมต่อกับคู่รักนั้นมีความหมายมากกว่า การมีเซ็กส์ไม่จำเป็นต้องจบลงที่การถึงจุดสุดยอดเสมอไป นอกจากนี้ เซ็กส์ยังเป็นโอกาสในการเชื่อมสัมพันธ์กับคู่ของคุณอีกด้วย ช่วงเวลาใกล้ชิดกันสามารถเสริมสร้างความรักและความเข้าใจในความสัมพันธ์ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงใดในชีวิตหรือเซ็กของคุณจำไว้ว่าการมีเซ็กคือการทำให้คุณมีความสุขและดูแลความต้องการของตัวเอง มีหลายตำนานเกี่ยวกับเซ็กในผู้สูงอายุที่ต้องเปลี่ยนแปลง ตำนานหนึ่งคือเซ็กมีไว้สำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้น ซึ่งความจริงคือไม่มีข้อจำกัดในเรื่องอายุเมื่อพูดถึงความใกล้ชิดทางกายภาพ อีกตำนานคือ คุณไม่สามารถมีเซ็กได้ หากคุณมีความพิการหรือใช้วีลแชร์ ความจริงคือ คุณอาจต้องปรับเปลี่ยนท่าทาง หรือใช้เครื่องมือช่วย เช่นวิบราเตอร์ แต่มีหลายวิธีในการบรรลุความสุข แม้จะมีข้อจำกัดด้านการเคลื่อนไหว ตำนานอีกข้อคือคนที่มีอายุเกิน 60 ปีนั้นแก่เกินไปที่จะมีเซ็ก แต่การมีเซ็กในวัยชรา มีประโยชน์มากมาย เช่น ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ปรับปรุงอารมณ์ และคุณภาพการนอนหลับ สุดท้าย ตำนานที่ว่าสูงอายุไม่ต้องป้องกันตัวจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และ HIV เป็นเรื่องที่ต้องระวัง เนื่องจากผู้สูงอายุมีความเสี่ยงสูงต่อโรคเหล่านี้ การมีเซ็กเป็นส่วนสำคัญของชีวิต แต่สังคมเรามักสร้างตำนานเกี่ยวกับเซ็กในผู้สูงอายุ ความจริงคือมันเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ และนั่นคือเรื่องปกติ คุณสามารถสนุกสนานกับเซ็กส์ได้ในทุกช่วงวัยของคุณ หากคุณมองโลกในแง่ดี และมีความรู้ที่ถูกต้อง หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับการมีเซ็กส์หรือสุขภาพทางเพศในวัยสูงอายุ อย่าลังเลที่จะติดต่อ เพื่อขอคำแนะนำและคำตอบที่ถูกต้อง การดูแลสุขภาพและความสุขในชีวิตเซ็กส์เป็นสิ่งที่ทุกคนสมควรได้รับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม การมีชีวิตทางเพศที่น่าพอใจในวัยสูงอายุสามารถเกิดขึ้นได้จริง แต่มีข้อผิดพลาดบางประการที่ผู้สูงอายุควรระวัง เพื่อให้การมีเพศสัมพันธ์ยังคงเป็นประสบการณ์ที่ดีและเติมเต็ม ข้อผิดพลาดแรกคือการคิดว่าเพศสัมพันธ์เป็นสิ่งที่เหมาะสำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้น ความเชื่อนี้ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนรู้สึกอายหรือไม่กล้าที่จะสำรวจความต้องการทางเพศของตนเอง ทั้งที่ความจริงแล้วไม่มีอายุตายตัวสำหรับความใกล้ชิดทางร่างกาย การมีเพศสัมพันธ์ยังคงเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ และสร้างความสุขในชีวิตของผู้สูงอายุ ข้อผิดพลาดที่ 2 คือ การไม่พูดคุยกับคู่รักเกี่ยวกับความต้องการทางเพศ การสื่อสารที่ดีเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นและเติมเต็ม ควรเปิดใจพูดคุยกับคู่ของคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณชอบและไม่ชอบ การสื่อสารที่เปิดเผยจะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกสบายใจ และสามารถร่วมกันสำรวจสิ่งใหม่ๆได้ ข้อผิดพลาดที่ 3 คือ การมองข้ามความสำคัญของการดูแลสุขภาพของตัวเอง การออกกำลังกาย และการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ มีผลต่อความมั่นใจในร่างกายของคุณ การมีสุขภาพที่ดีจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งจะส่งผลต่อชีวิตทางเพศของคุณในทางที่ดี ข้อผิดพลาดที่ 4 คือการคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์ต้องจบลงด้วยการถึงจุดสุดยอดเสมอ หลายคนมักจะรู้สึกผิดหวัง หากไม่สามารถถึงจุดสุดยอดได้ แต่ความสุขจากการสัมผัสและการเชื่อมต่อกับคู่รักนั้นมีค่ามากกว่า การมีเซ็กส์ที่มีความรู้สึกดีและเชื่อมโยงกัน สามารถสร้างความพึงพอใจได้มากมาย ข้อผิดพลาดที่ 5 คือ การไม่ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางเพศ ผู้สูงอายุมักคิดว่าตนเองไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่ความจริงคือ ผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อโรคเหล่านี้สูงขึ้น การใช้ถุงยางอนามัย หรือการป้องกันอื่น ๆ เป็นสิ่งที่สำคัญเพื่อรักษาสุขภาพของตนเอง ข้อผิดพลาดสุดท้าย คือการมองข้ามความสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับคู่รัก ในวัยสูงอายุ การมีเพศสัมพันธ์ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของร่างกาย แต่ยังเป็นเรื่องของจิตใจและอารมณ์ การใช้เวลาในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและใกล้ชิดจะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน การหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ สามารถช่วยให้การมีเพศสัมพันธ์ในวัยสูงอายุเป็นประสบการณ์ที่ดีและเติมเต็มได้ ขอให้ทุกคนเปิดใจสำรวจความต้องการของตนเอง และพูดคุยกับคู่รักอย่างตรงไปตรงมา เพื่อให้การมีชีวิตทางเพศเป็นสิ่งที่สนุกสนานและเติมเต็มในทุกช่วงวัย การมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนสำคัญของชีวิต และมันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เมื่ออายุมากขึ้น ความต้องการของเราอาจเปลี่ยนแปลงไปด้วย แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องแย่ อาจจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นในเรื่องเพศ หลายคนมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องเพศในวัยสูงอายุ ซึ่งอาจจะเป็นหัวข้อที่อ่อนไหว แต่การพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถช่วยให้เราเข้าใจและปรับตัวได้ดีขึ้น ดังนั้นมาดูคำถามที่พบบ่อยกันดีกว่า คำถามแรกที่มักจะถูกถามคือ เพศสัมพันธ์ยังสำคัญอยู่ หรือเมื่อเราอายุมาก คำตอบคือใช่ค่ะ การมีเพศสัมพันธ์ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตาม การมีเพศสัมพันธ์สามารถช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และความใกล้ชิดกับคู่ชีวิต คำถามถัดมาคือ มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้มีเพศสัมพันธ์ได้ดีขึ้น เมื่อเราแก่ สิ่งแรกคือ การดูแลสุขภาพของตัวเอง การออกกำลังกาย และการรับประทานอาหารที่ดี จะช่วยให้เรามีความมั่นใจในร่างกายของเรา อีกคำถามที่พบบ่อย คือ ถ้ามีปัญหาเรื่องสมรรถภาพทางเพศ จะทำอย่างไร คำตอบคือ มีวิธีการหลายอย่างที่สามารถช่วยได้ เช่น การปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปัญหานี้ หรือใช้เทคนิคต่างๆ ที่อาจช่วยให้มีเพศสัมพันธ์ได้ดีขึ้น อีกประเด็นที่หลายคนสงสัยคือ มีความเชื่อผิดๆอะไรบ้าง เกี่ยวกับผู้สูงอายุและการมีเพศสัมพันธ์ หนึ่งในนั้นคือความเชื่อที่ว่าเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องสำหรับคนหนุ่มสาวเท่านั้น ซึ่งไม่จริงเลย เพราะผู้สูงอายุก็สามารถมีความสุขกับการมีเพศสัมพันธ์ได้ และมีคำถามที่ว่า มีวิธีที่สามารถช่วยลดความเสี่ยงจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้อย่างไร การใช้ถุงยางอนามัยเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์ สุดท้าย คำถามที่พบบ่อยคือ ทำอย่างไรให้มีความสุขกับการมีเพศสัมพันธ์ในวัยสูงอายุ คำตอบคือ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกและการเชื่อมต่อกับคู่ของคุณ มากกว่าการมุ่งหวังไปที่การถึงจุดสุดยอด การมีเพศสัมพันธ์ในวัยสูงอายุ สามารถเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า ถ้าหากเราเปิดใจและยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น การพูดคุยกับคู่รัก และการสำรวจสิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความหมายมากขึ้น ดังนั้น อย่ากลัวที่จะสำรวจและพูดคุยเกี่ยวกับความต้องการของคุณเองในเรื่องเพศ การมีเพศสัมพันธ์ในวัยสูงอายุ สามารถทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขและเติมเต็มมากยิ่งขึ้นค่ะ การมีเพศสัมพันธ์เป็นส่วนสำคัญของชีวิต และมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อเราอายุมากขึ้น ความต้องการของเราก็อาจเปลี่ยนแปลงไปด้วย แต่การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องร้ายเสมอไป ในความเป็นจริงมันอาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ที่มีความหมายและเติมเต็มมากกว่าที่เคย เราต้องการให้คุณรู้สึกอิสระในการสำรวจวิธีการต่างๆ ที่ผู้สูงอายุสามารถสนุกสนานกับชีวิตทางเพศของตนได้ เราขอเสนอคำแนะนำ 6 ข้อสำหรับผู้สูงอายุในการมีเพศสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น ข้อแรกคือ การดูแลตัวเองโดยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจในร่างกายของคุณ ไม่ว่าจะมีขนาดหรือรูปร่างอย่างไร ข้อ 2 คือ การพูดคุยกับคู่ของคุณเกี่ยวกับเรื่องเพศอย่างเปิดเผย ไม่ต้องกลัวว่าพวกเขาจะคิดยังไง เพศสัมพันธ์ควรเป็นเรื่องที่สองคนร่วมสนุกกัน ไม่ควรทำให้เกิดความเครียด หรือรู้สึกไม่มั่นใจ ข้อ 3 คือ การสำรวจการมีเพศสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ เช่น การท่องเที่ยวเพื่อความรัก ซึ่งสามารถเพิ่มความตื่นเต้นให้กับชีวิตทางเพศของคุณได้ ข้อ 4 คือ การลองทำเซ็กที่เน้นความรู้สึก เพราะการมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงการถึงจุดสุดยอดเสมอไป ผู้สูงอายุหลายคนพบว่าการมีเพศสัมพันธ์มีความหมายมากขึ้น เมื่อมันเป็นเรื่องของการรู้สึกดีและเชื่อมต่อกับคู่ของคุณ ไม่ใช่แค่การพยายามไปถึงจุดสุดยอด ข้อ 5 คือการมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่แค่เรื่องทางเพศ แต่ยังเป็นโอกาสที่ดีในการเชื่อมต่อกับคู่ของคุณ และใช้เวลาสัมผัสใกล้ชิดกัน สุดท้ายข้อที่ 6 คือ ต้องจำไว้ว่าการมีเพศสัมพันธ์ คือการทำให้ตัวเองมีความสุข และดูแลความต้องการของคุณ ไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงใดจะเกิดขึ้นในร่างกายของคุณ หรือในชีวิตทางเพศของคุณ อย่าลืมว่ามีหลายตำนานเกี่ยวกับเรื่องเพศและผู้สูงอายุที่ต้องถูกทำลาย เช่น ตำนานที่ว่าเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว หรือคนที่มีความพิการไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริง การมีเพศสัมพันธ์ยังคงมีประโยชน์มากมายในวัยสูงอายุ เช่น ความเสี่ยงที่ลดลงต่อโรค หลอดเลือดหัวใจ การปรับปรุงอารมณ์ และคุณภาพการนอนหลับ การมีเพศสัมพันธ์ในวัยสูงอายุสามารถมีความหมาย และคุณสามารถมีความสุขได้ทุกช่วงเวลาในชีวิต ด้วยความรู้และทัศนคติที่ถูกต้อง หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ในวัยสูงอายุ โปรดติดต่อเรามีทางเลือกมากมาย เพื่อช่วยให้คุณมีชีวิตทางเพศที่ดีขึ้น และให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ที่มีความหมายในทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอให้คุณมีสุขภาพดี และใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฟังกันจนถึงตอนนี้นะคะ การมีสุขภาพที่ดีและความสุขในชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนสามารถทำได้เมื่อเราอายุมากขึ้น หากคุณมีคำถามหรือข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเพศและสุขภาพในวัยสูงอายุ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ เรายินดีที่จะช่วยให้คำแนะนำและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ และอย่าลืมติดตามช่องของเราเพื่อรับฟังข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพดีในทุกช่วงอายุ กดติดตามและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ขอให้ทุกท่านมีวันที่ดีและสุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังและหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในครั้งหน้า